ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Random Clip นะคะทุกคนช่อง tarot_mint569 นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมา ใช้ไพ่ Greenwitch Oracle Deck กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Random Clip นี้นะคะ ไพ่ Greenwitch เขามีอะไรอยากจะสื่อถึงพวกคุณนะคะ คนที่มาเจอ Random Clip นี้นะคะ ใบแรกค่ะ Earth นะคะ บางท่านนะคะ อาจจะเกิดในธาตุดินเนาะพฤษภกันมังกรค่ะ มีคำว่า peace grounding นะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้คุณที่มาเจอ random คลิปนี้เนี่ย ค้นหาพื้นที่สงบภายในจิตใจของตัวคุณเอง พยายามทำสมาธิ พยายามทำตัวคุณเองให้รู้สึกสบาย สงบมากที่สุด บางคนอาจจะไปหาพื้นที่สีเขียว บางคนอาจจะไปหาพื้นที่ใต้ร่มเงาไม้ ไปหาธรรมชาติต่างๆนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่ว่าคุณจะได้แบบมีการ grounding มีการพักผ่อน มีการฟื้นฟู อะไรบางอย่างให้มันกลับมาเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมนะคะทุกคน ต่อไปค่ะ Mushroom ค่ะ นี่เห็นไหมคะ รูปสวยเนาะ Recycling Recycle เหรอ Breaking down problem นะคะ ให้หยุดปัญหาทั้งหมดนะที่เกิดขึ้นนะคะ คุณจะสังเกตรูปภาพเนาะ มันจะมีซากสัตว์อยู่ข้างล่างอะทุกคน แล้วมันมีเห็ดขึ้นมาค่ะ ถ้าเป็นตามชีววิทยาทุกคนก็คือไอตัวเห็ดเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์หรืออะไรบางอย่างที่มันไปกัดกินซากพืชซากสัตว์อะทุกคน แล้วมันเกิดเป็นเห็ดอะค่ะ มันคล้ายๆกับการ เกิดใหม่ ในรูปแบบใหม่ จากของที่เป็นของเวทอะทุกคนของเสียกลายเป็นของที่ เป็นสิ่งใหม่เกิดขึ้น อาจจะเป็นพิษก็ได้ อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ สิ่งที่กระบวนการต่างๆระหว่างการเกิดเป็นเหตุอะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะทุกคน ให้ breaking down ให้หยุดปัญหา ถ้าเกิดว่าใครที่เจอปัญหาอยู่ ช่วงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนเนาะ มันจะเป็นการเหมือน บางทีคุณอาจจะกำลังบุกเบิกทำอะไรบางอย่างอยู่แล้ว มันจะมีผล มันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับตัวคุณนะ มันจะมีประโยชน์สำหรับคนอื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่สำหรับคุณคนเดียวนะคะ ด้วยการเสียสละอะไรบางอย่างของตัวคุณนะคะ มันจะมีประโยชน์กับ สิ่งแวดล้อมรอบข้างกับบุคคลรอบข้างของคุณ มันจะมีการตื่นรู้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของจิตวิญญาณ ทางด้านของความคิด อะไรบางอย่างของคุณให้แบบคุณเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน จริงๆไพ่เขาอ่านง่ายมากนะทุกคน ต่อไป fruit ค่ะในเรื่องของการกินนะคะ ให้คุณหา ผลไม้ประเภทเบอร์รี่ก็ได้ บางคนช่วงนี้คุณอาจจะใช้สายตาเยอะในการทำนู่นทำนี่ในการทำงานนะคะ ให้คุณบำรุงนะคะทุกคน achievement ค่ะ success มันจะมีการประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง ทุกคนเห็นไอตัวอักษรรูนไหมคะ คล้ายๆตัว S นะคะทุกคน มันจะอารมณ์คล้ายๆ The Sun นะทุกคน มันจะมีความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนเนาะ และอันนี้ถ้าแม่หมอเดาไม่ผิดน่าจะเป็นหินซิทรีนหรือเปล่าคะ เพราะมันเป็นธาตุไฟอะทุกคน ธาตุไฟหินซิทรีนนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นดอกวานิลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่า บางทีไพ่greenwitchเขาอาจจะบอกให้คุณกินก็ได้นะ ประเภทไม่ใช่คุณกินหินนะ ให้คุณกินพวกวานิลา ให้คุณกินพวกสตรอเบอรี่ ผลเบอร์รี่ต่างๆ มันเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีโอกาสที่มันจะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นการเร่งปฏิกิริยาอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสำเร็จของคุณเกิดเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่มีหินซิทรินอยู่ในครอบครองอะไรเงี้ย ให้คุณลองหามาได้นะคะ ที่มันเป็นแบบหินดิบอะค่ะทุกคน นะคะ เป็นแบบคัตเตอร์อะค่ะ คัตเตอร์มันจะมีพลังงานเยอะกว่าหินที่ขัดเงามาแล้วนะทุกคน ในเรื่องของการใช้ในเรื่องของพลังงานหินน่ะ ถ้าแม่หมอรู้มาไม่ผิดนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย เหมือนเป็นหม้อต้มยานะทุกคน creation ค่ะ opportunity caring นะคะ ให้คุณนะคะ สร้างสรรค์ บางคนอาจจะแบบเป็นคนขายของ ขายสินค้า ขายอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะขายเครื่องดื่ม ขายอาหาร ช่วงนี้คุณจะคิดสูตรอะไรบางอย่างได้นะ มันจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาหาคุณ ให้คุณแบบเปิดการมองเห็นคุณ ให้คุณหาสูตร หานู่นหานี่ได้มากยิ่งขึ้น ดียิ่งขึ้น แล้ว คุณจะต้องเริ่มจากการ ที่ตัวคุณเองรู้สึกดีกับผลิตภัณฑ์ของคุณก่อน เมื่อถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกดีกับผลิตภัณฑ์ของตัวคุณแล้วนะคะ คุณก็สามารถแชร์ให้กับ ลูกค้าของคุณได้เนาะ แล้วก็ ในกรณีที่บางคนนะ เดี๋ยวแม่หมอดูก่อนมีอะไรบ้าง มีแบบผลวอลนัท ผลสนอะไรสักอย่างนะคะทุกคน แล้วก็มี ขิงค่ะ ขิงแห้งนะคะ แล้วก็มีแอปเปิลฝาน อารมณ์เหมือน ไวน์ที่เขาทำกินช่วงคริสต์มาสอะทุกคนที่มันเป็นแบบ spice อะไรสักอย่างที่ มันใส่แล้วมันหมักกับไวน์แล้วมันจะเป็นเหมือนให้คนดื่มกันในช่วงคริสต์มาสในเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปได้คุณลองทำทานดูก็ได้นะ คุณลองไปหาดูในเน็ตเอาค่ะ คิดว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่คิดว่ามันน่าจะทำกระตุ้นอะไรบางอย่างให้มันเกิด ความ การมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ หรือว่าการมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น หรือว่าการ caring การ ดูแล ตัวคุณเองนะคะทุกคน โอเคนะคะ โอเคค่ะสำหรับคนที่มาเจอ random คลิปนี้นะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปเนอะแม่หมอฝากกดไว้ด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ